หลายคนนะคะแบบกังวลแล้วก็ถามกันมาเยอะมากเลยว่า ท้องแล้วเนี่ยสามารถใช้ยาสีฟันอีฟหลอดนี้ได้ไหมจ๋าบอกตรงนี้เลยนะคะว่าใช้ได้ค่ะ แล้ววันนี้จ๋าไม่ได้แค่มาบอกว่ามันใช้ได้นะคะจ๋ามาใช้ให้ทุกคนดูเลยนี่ แล้วเวลาบีบนะบีบแค่แบบเท่าเม็ดข้าวโพดแค่นี้พอนะคะ นี่แล้วเดี๋ยวจะใช้ให้ดู แค่นี้ฟองก็เยอะแล้ว ฟันขาวสะอาดแล้วแล้วก็ดับกลิ่นปากได้แล้วนะคะ นี่ใช้ให้ดูเลย เดี๋ยวใช้ให้ดูแบบว่าเป็นวิธีให้ดูเฉยๆเนาะ
อืม
ใช้ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นอันตรายต่อเราแล้วก็ลูกในท้องของเราหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ไม่ต้องกลัวค่ะจ๋าใช้มาตลอดเลย แล้วจะบอกว่ายิ่งคนท้องอ่ะใช้ยิ่งดีด้วยเพราะอะไรรู้ไหมส่วนตัวจ๋าเป็นคนแพ้ท้อง แล้วจะเหม็นกลิ่นแบบกลิ่นตัวเอง กลิ่นสามีกลิ่นนู่นกลิ่นนี้ไปหมด แรงที่สุดก็คือที่มันร้ายแรงที่สุดก็คือเหม็นกลิ่นที่เรากินเข้าไปข้างในอ่ะนึกออกไหมตอนอยากอ่ะอยากมากพอกินเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วมันเหม็นมากยาสีฟันอีฟค่ะทุกคนช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ แปรงไปเสร็จปุ๊บมันช่วยดับกลิ่นปากเราได้ทันที แถมให้ทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นจากการใช้มันได้อีกด้วย ซึ่งมันช่วยดับกลิ่นปากแล้วทำให้เรารู้สึกแบบดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะอ้วนเนาะไม่งั้นนะจ๋าจะอาเจียนทั้งวันแล้วก็อยากอ้วกทั้งวันเลยนะคะ
อืม
แล้วใครที่มีแบบกลิ่นปากปัญหากลิ่นปากต่างๆนะคะ หรือว่ากินชากาแฟหรือดูดบุหรี่นะคะ มีกลิ่นปาก มีคราบหินปูน คราบดำต่างๆนะคะ จากการดูดบุหรี่อะไรแบบนี้ตัวนี้ ใช้ปุ๊บนะคะไปเรื่อยๆ มันจะช่วยทำให้ฟันของเราเนี่ยขาวสะอาด ดับกลิ่นปากทันทีที่ใช้ ใช้ก่อนนอนตื่นมา ลดน้ำลายในช่องปากเลยทำให้น้ำลายไม่บูด ที่สำคัญจ๋าชอบมากๆนี้ เป็นคนกินอาหารรสจัดมากๆนะคะ แล้วก็จะมีปัญหาร้อนในในปากแผลในปากเนี่ยบ่อยมาก ตัวนี้นะคะสามารถช่วยบรรเทานะคะ แผลในช่องปากแล้วก็แผลร้อนในในช่องปากของเราให้หายเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เป็นมากกว่ายาสีฟันทั่วไปจริงๆ ไม่ต้องเชื่อจ๋านะคะ ยังไม่ต้องเชื่อจ๋าก็ได้ จ๋าอยากให้ทุกคนลองด้วยตัวเองค่ะ ลองแค่ครั้งแรกครั้งเดียวคุณจะรู้สึกได้เลยว่า ความแตกต่างระหว่างยาสีฟันอีฟกับยาสีฟันทั่วไปเนี่ย มันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง จะรู้สึกทันทีเลยตั้งแต่ครั้งแรกจริงๆ ความสดชื่น ความสบายในปากและดับกลิ่นปากได้ทันทีที่ใช้แถมตื่นมาน้ำลายไม่บูดด้วย ใช้ไปเรื่อยๆ ฟันขาวสะอาดด้วยค่ะ แล้วจะบอกว่าหลอดหนึ่งเนี่ยนะใช้ได้นานไม่ต่ำกว่า 3-4 เดือน บางคนลูกค้าบางคนนี่แบบตั้งแต่เปิดตัวมาจนถึงตอนนี้ยังไม่หมดเลยนะคะ 3-4 เดือนแล้วเนาะยังไม่หมดเลยนะคะโอ้โหใช้ได้นานมากๆ เพราะเราบีบแค่เม็ดข้าวโพดเท่านั้นนะคะ1หลอด 350 บาท แต่เดี๋ยวก่อน 1หลอด 350 ใช้ได้ประมาณ 3-4 เดือนตกเดือนนึงเนี่ยไม่ถึงร้อย
อืม
ไม่ถึงร้อยด้วย แต่ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าคุณซื้อ 2 หลอด หรือซื้อยาสีฟันอีฟกับสินค้าอะไรก็ได้นะคะของอีฟเนี่ย จะเหลือหลอดละ 290 บาทเท่านั้นเอง
อืม
ใครสนใจนะคะ ไปสั่งซื้อกับครอบครัวอีฟทั่วโลกได้เลยนะคะ มาค่ะ มาค่ะทุกคนอีฟเราอยากให้คนไทยมีกลิ่นปากหอมสดชื่น และหายปากเหม็นค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อกับครอบครัวอีฟทั่วโลกได้เลยนะคะ คนท้องใช้ได้จ้า